สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะและในวันนี้ทุกท่านอยู่กับไอแลนด์ทัติชานะคะเช่นเคยเราก็จะมีการอัปเดตข่าวสารในตลาดหุ้นไทยคุณจะได้ไม่ตกเทรนด์ค่ะในการลงทุนแล้ววันนี้นะคะจะมีหุ้นอะไรที่น่าสนใจบ้างเราไปดูข่าวนี้กันเลยค่ะ สำหรับข่าวนี้นะคะก็จะมาพูดถึง สิบสาม บริษัทค่ะที่แห่นำหุ้นที่ซื้อคืนออกมาขายในกระดานนะคะหลังจากที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยเป็นขาขึ้นมาต่อเนื่องค่ะส่วนใหญ่นะคะต้นทุนก็จะต่ำกว่าราคาปัจจุบันด้วยแล้วก็ได้พบว่ามีถึง สาม บริษัทค่ะที่ขายครบเรียบร้อยแล้วนะคะทำให้เขาเนี่ยฟันกำไรสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ทางด้านของกูรูนะคะก็ได้ออกมาเตือนว่าด้วยการซื้อขายแบบนี้นะคะอาจจะไปกดราคาหุ้นในระยะสั้นได้แต่ถ้าหากว่าหุ้นตัวนี้มีพื้นฐานที่ดีก็เหมาะสมที่จะเข้าสะสมค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังได้พบว่ามีอีก หก บริษัทที่นำหุ้นซื้อคืนทั้งหมดลดทุนจดทะเบียนด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นตารางนะคะที่มีการสำรวจข้อมูลบริษัทจดทะเบียนค่ะที่พบว่าตั้งแต่ต้นปีมีถึง สิบสาม บริษัทที่มีการนำหุ้นที่ซื้อคืนในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีก่อนออกมาจำหน่ายผ่านตลาดหลักทรัพย์นะคะประกอบไปด้วยหุ้นกันกุลค่ะ พี ที ที จี ซี ที เอส อาร์ เอ พี แอล อาร์ ดับเบิลยู ไอ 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 เอส ซี พี เอส ที พี ไอ โรจนะ อี เค เอช ดับเบิลยู พี แอล เอช เอฟ จี ที พี ไอ พี แอล ซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็นในเรื่องของแผนการจำหน่ายหุ้นซื้อคืนค่ะซึ่งข้างต้นส่วนใหญ่ก็เป็นหุ้นที่มีการซื้อคืนในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยตลาดหุ้นไทยก็มีการปรับตัวลดลงค่อนข้างมากค่ะจากปัจจัยลบของการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะก็มี สอง บริษัทค่ะที่นำหุ้นซื้อคืนในช่วงปี หกสิบเอ็ด และ หกสิบสอง นะคะออกมาจำหน่ายค่ะได้แก่บริษัทนะคะกันกุล เอนจิเนียริ่ง หรือว่าหุ้นกันกุลซึ่งเขามีการซื้อคืนนะคะเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนค่ะถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมปี หกสิบเอ็ด โดยมีการซื้อหุ้นคืนนะคะรวมอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดศูนย์สี่ ล้านหุ้นค่ะคิดเป็นสัดส่วนอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียนนะคะและก็มีการขายคืนผ่านตลาดหลักทรัพย์ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนจนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมปี หกสิบสี่ ค่ะในขณะที่บริษัท พี ที ที Global Chemical นะคะหรือว่า พี ที ที จี ซี ค่ะก็มีการนำหุ้นที่ซื้อคืนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนถึงวันที่ เก้า ธันวาคมปี หกสิบสอง จำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสองจุดสาม ล้านหุ้น คิดเป็นสัดส่วนอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียน ออกมาขายผ่านตลาดหลักทรัพย์ในช่วงวันที่ เจ็ด มิถุนายน ปี หกสิบสี่ ไปจนถึงวันที่ เก้า ธันวาคม ปี หกสิบห้า ค่ะ จาก สิบสาม บริษัทข้างต้นนะคะ พบว่ามี หก บริษัทจดทะเบียนค่ะ ที่ได้เริ่มทยอยขายหุ้นที่ซื้อคืนไปแล้วนะคะ โดยตารางนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่าเกือบทุกบริษัทได้มีการขายหุ้น ซึ่งได้ช่วงราคาที่สูงกว่าต้นทุนตอนซื้อหุ้นคืนนะคะ และก็พบว่ามี สอง บริษัทค่ะที่ขายครบจำนวนแล้วก็คือบริษัทมหาชนจำกัด Triple I Logistics หรือว่าหุ้น ไอ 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 ค่ะ เขาก็มีการซื้อขายหุ้นนะคะ คืนในจำนวนถึง แปด ล้านหุ้นมูลค่าอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดห้าเจ็ด ล้านบาท และมีกำไรถึง ห้าสิบแปดจุดสี่แปด ล้านบาท หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากต้นทุนที่เขาซื้อคืนนะคะ อยู่ที่เพียงแค่ สี่สิบจุดศูนย์เก้า ล้านบาท เพราะว่าในช่วงราคาที่ขายหุ้นค่ะ อยู่ตอนที่ช่วงราคา สิบเอ็ดจุดเก้า ถึง สิบสองจุดเจ็ด บาทนะคะ แต่ช่วงราคาต้นทุนของเขาเนี่ยอยู่ที่เพียงแค่ สี่จุดหกหก ถึง ห้าจุดหนึ่งห้า บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนทาง ดับเบิลยู พี นะคะ ก็ขายครบจำนวนหุ้นที่ซื้อคืนแล้วค่ะ อยู่ที่ สิบจุดสามเจ็ด ล้านหุ้น มูลค่าที่ขายได้อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านบาท สูงกว่าต้นทุนที่ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด ล้านบาท หรือคิดเป็นกำไร สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะทางด้านของหุ้น ที พี ไอ พี แอล นะคะ ก็ครบกำหนดในการขายหุ้นที่ซื้อคืนเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ โดยขายได้ทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบเก้าจุดหกหนึ่ง ล้านหุ้น มูลค่านะคะที่ได้เนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสามห้า ล้านบาทค่ะ ซึ่งหุ้นที่ซื้อคืนทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสามจุดสองหก ล้านหุ้นนะคะ และถึงแม้ว่าเขาจะขายหุ้นไม่หมด แต่ก็ยังมีกำไรที่เพิ่มขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดศูนย์เก้า ล้านบาทค่ะ หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กำไรนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากต้นทุนเลยค่ะ โดยทางด้านของนักวิเคราะห์นะคะ ก็ได้ออกมาติงผลกระทบค่ะ อย่างคุณวิจิตรอารยพิสิทธิ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยหลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองประเทศไทย ก็ได้ออกมาระบุว่าการขายหุ้นซื้อคืนของบริษัทจดทะเบียนจะเป็นปัจจัยลบในระยะสั้นต่อราคาหุ้นของบริษัทนะคะ ส่งผลให้นักลงทุนสถาบัน หรือนักลงทุนรายย่อยค่ะ ส่วนใหญ่ก็มักจะชะลอการลงทุนในจังหวะดังกล่าวออกไปก่อนนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะ หากปัจจัยพื้นฐานของบริษัทยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิม แต่ราคาหุ้นย่อตัวลงมาในช่วงที่ขายหุ้นซื้อคืน ก็ถือว่าเป็นโอกาสเข้าลงทุนที่น่าสนใจ แต่นักลงทุนเองก็ไม่ควรจะไปไล่ราคาของหุ้นบริษัทดังกล่าวนะคะ เนื่องจากว่าจะส่งผลดีกับบริษัทที่ขายหุ้นออกมาอย่างไม่จำเป็น และในขณะเดียวกันนะคะ ก็พบว่ามีอีก หก บริษัทจดทะเบียนค่ะ ที่มีการตัดหุ้นซื้อคืนเพื่อลดทุนจดทะเบียน โดยไม่ขายผ่านตลาดหลักทรัพย์นะคะ ประกอบไปด้วยหุ้น มิล กิฟ ซี จี เอช เอส วี ไอ บี พี พี และ ซิก้า ค่ะ จากตารางนี้นะคะจะเห็นว่ามี สาม บริษัทที่ซื้อหุ้นคืนมูลค่ามากกว่า สองร้อย ล้านบาท ไม่ว่าจะเป็น มิลค่ะ กับมูลค่าซื้อนะคะอยู่ที่ สามร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง ล้านบาท และทางกิฟเองนะคะก็ซื้อคืนถึง สองร้อยหกสิบสี่จุดหนึ่งแปด ล้านบาทค่ะ ส่วนทางบริษัท Country Group Holding หรือว่า ซี จี เอช นะคะก็ซื้อคืนถึง สองร้อยห้าสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะพอฟังมาจนถึงตอนนี้นะคะก็อาจจะมีเพื่อนๆเนี่ยที่สงสัยว่าแล้วจะเกิดประโยชน์อะไรขึ้นหากนำหุ้นซื้อคืนไปลดทุนจดทะเบียน บอกเลยนะคะว่าการลดทุนจดทะเบียนแบบนี้นะคะจะทำให้กำไรต่อหุ้นรวมไปถึงเงินปันผลสูงขึ้นได้ค่ะ เนื่องจากว่าจำนวนหุ้นมีการลดลงนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวสารในตลาดหุ้นนะคะที่แอลเนี่ยจะนำมาฝากกับเพื่อนๆค่ะ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นที่เหมือนหรือว่าแตกต่างอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ และก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคำติชมในคลิปที่ผ่านๆมาด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ Money Hero ได้ผลิตคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะ และก็ขอฝากช่องทางในการสนับสนุนช่องค่ะนั่นก็คือด้านล่างเลยค่ะ เรามีบัญชีโดเนทแล้วนะคะ ทุกท่านสามารถอ่านรายละเอียดได้เลยใต้คลิปนี้ แล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาของไอแลนด์แล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ